อัปเดตแล้วอัปเดตแล้ว ตอนหนึ่งบนถนนซูย่ามองไปที่ท่าทางลึกลับของเฉินเฟยเฟยอดไม่ได้ที่จะยิ้ม เขาไปเรียนมหาวิทยาลัยที่เยียนจิงหลังจบมัธยม หลังจบการศึกษาเธอแต่งงานเข้าสู่ตระกูลร่ำรวย ตอนนี้เธอเป็นเศรษฐีนีตัวจริง งานรวมตัวที่น่าเบื่อแบบนี้เขาไม่ค่อยเข้าร่วม ครั้งนี้มาทำธุระที่เมืองเทียนไห่ เลยถูกเพื่อนร่วมชั้นลากมาร่วม ซูย่าทำไมเธอถึงแต่งงานไปแล้วล่ะ น่าเสียดายจริงๆ เฉินเฟยเฟยถอนหายใจ เสียดายอะไร สามีของฉันดีกับฉันมาก เขาคือคุณชายใหญ่ของตระกูลซวนหยวนแห่งเยียนจิง หล่อและร่ำรวย ฉันว่ามันดีมากเลย ซูย่าตอบอย่างเรียบๆ เฉินเฟยเฟยก็ไม่กล้าพูดอะไรต่อ เพราะซูย่าแต่งงานไปแล้ว พูดอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์ เขาเดินออกจากห้องส่วนตัว หยิบโทรศัพท์โทรหาชูหยวน ชูหยวนเธออยู่ที่ไหนแล้ว ทุกคนมาถึงกันเกือบครบแล้ว ฉันอยู่ชั้นล่างแล้ว เดี๋ยวขึ้นไปเลย เสียงของชูหยวนดังมาจากปลายสาย หลังจากวางสาย เฉินเฟยเฟยรีบวิ่งไปชั้นหนึ่งเพื่อต้อนรับชูหยวน เมื่อเห็นชูหยวนในวินาทีนั้น เขาตกตะลึง นี่ยังเป็นชูหยวนที่เขาเคยเจอมาก่อนหรือเปล่า หล่อจนทำให้คนละสายตาไม่ได้ ออร่าของเขายิ่งไม่มีใครเทียบได้ เฉินเฟยเฟยเธอร้องไห้อะไร ชูหยวนเดินเข้ามามองเขาด้วยความสงสัย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทรายเข้าตา อยู่ชั้นสามเราไปกันเถอะ เฉินเฟยเฟยรีบเช็ดน้ำตาที่มุมตา ชูหยวนเดินตามเฉินเฟยเฟยขึ้นไปชั้นสามระหว่างทางเฉินเฟยเฟยอดไม่ได้ที่จะเตือนชูหยวน ซูย่าอยู่ข้างบนเธอต้องเตรียมใจให้พร้อม เพราะเธอหายไปนานมาก อย่าคาดหวังว่าเธอยังรอเธออยู่ ชูหยวนยิ้มเยาะฉันไม่เคยคิดแบบนั้น ความสัมพันธ์ของฉันกับเธอจบลงไปนานแล้วไปกันเถอะ พนักงานเสิร์ฟที่ชั้นหนึ่งยังอยู่ มองตามหลังชูหยวนอย่างตะลึง หนึ่งในพนักงานเสิร์ฟหญิงรู้สึกว่าเขาคุ้นหน้า รีบวิ่งไปที่มุมเพื่อโทรหาผู้จัดการ ในเวลาเดียวกัน เฉินเฟยเฟยพาชูหยวนผลักประตูห้องส่วนตัวชั้นสามฝูงชนที่กำลังคลึกครื้นในห้องเงียบลงทันที สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ชูหยวน เฉินเฟยเฟยผู้ชายหล่อคนนี้คือใคร ไม่ใช่แฟนเธอใช่ไหม ด้วยหน้าตาแบบเธอ พูดออกมาก็ไม่มีใครเชื่อ เด็กสาวชื่อหูเจียวแซว เฉินเฟยเฟยโกรธทันทีหูเจียว เธอพูดอะไร พูดอีกครั้งสิ หนุ่มหล่อคุณมีแฟนหรือยัง ฉันยังโสด เราแลกช่องทางการติดต่อกันไหม สาวๆหลายคนเดินเข้ามา ทำท่าทางเหมือนอยากกลืนชูหยวน ไปให้พ้นพ้นดูดีๆ สิ ไม่รู้จักเขาจริงๆ เรอ เฉินเฟยเฟยพูดอย่างหงุดหงิด ทุกคนเพิ่งเริ่มพิจารณาชูหยวนอย่างละเอียด แต่ในตอนนั้นก็ยังจำเขาไม่ได้ เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าชูหยวนจะหล่อขนาดนี้ ออร่ายังดีขนาดนี้ สายตาของชูหยวนกวาดมองฝูงชน สุดท้ายหยุดอยู่ที่ซูย่า ทั้งสองสบตากัน ซูย่าตกตะลึงเล็กน้อย จากนั้นลุกขึ้นยืนด้วยความตื่นเต้น ชูหยวน เธอคือชูหยวน คนอื่นๆเพิ่งจะรู้ตัว ผู้ชายหล่อตรงหน้าคือชูหยวนที่หายไปหลายปี ทุกคนอดไม่ได้ที่จะทึ่งว่าเขายิ่งโตยิ่งหล่อ ชูหยวนไม่สนใจคำพูดเหล่านั้น สาวๆที่อยากแลกช่องทางการติดต่อ เดินตรงไปนั่งข้างซูย่า หยิบแก้วเหล้าขึ้นมานั่งลง ซูย่าไม่เจอกันนาน ดื่มด้วยกันสักแก้วไหม ซูย่ายังคงรู้สึกมึนงง ยกแก้วเหล้าดื่มรวดเดียว หลายปีมานี้เป็นยังไงบ้าง ชูหยวนยิ้มถาม ฉันสบายดี ซูย่ากลับมามีสติ ตอบเบาๆ ทั้งสองเงียบลงชั่วขณะ ชูหยวนรู้ดีในใจ หลังจากหายไปแปดปีเขาไม่มีสิทธิ์คาดหวังว่าซูย่าจะรอเขาและซูย่าก็เข้าใจว่าเธอแต่งงานไปแล้วความทรงจำดีๆในอดีตได้แต่ฝังลึกในใจในตอนนั้นเด็กหนุ่มที่ท้องป่องลุกขึ้นยืนพูดเสียงดังยินดีต้อนรับทุกคนที่มาร่วมงานรวมตัวเพื่อนร่วมชั้นที่ฉันจัดหัวหน้าห้องอย่างทุกคนรู้จักกันดีไม่ต้องเกรงใจขนาดนั้นเด็กหนุ่มที่สวมสร้อยทองคำใหญ่พูดประจบหัวหน้าห้องหยางยิ้มเยาะไม่ใช่แค่การกวาดสายตาชูหยวนบางคนหายไปหลายปีจู่ๆก็โผล่มาไม่รู้ว่ามาเพราะได้ยินว่าฉันกำลังจะเข้าทำงานที่ตรงฟางแคปิตอลมาประจบฉันโดยเฉพาะหรือเปล่าฮ่าฮ่าบางทีอาจเพิ่งออกจากคุกมีคนพูดตามหน้าตาขาวๆเนียนๆอาจจะไปเป็นเด็กของใครสักคนคนอื่นๆก็ตามเย้ยชูหยวนมองพวกเขาด้วยสายตาเย็นชามุมปากยกยิ้มด้วยความดูถูกคนกลุ่มนั้นเดิมทีก็ไม่ชอบชูหยวนสบตากันตัดสินใจวันนี้ต้องทำให้เขาเสียหน้าต่อหน้าเพื่อนร่วมชั้นชูหยวนก้มหน้าลงยิ้มดื่มเหล้าไปหนึ่งอึกคิดในใจว่าฉันต่ำต้อยขนาดนี้แล้วพวกเขายังไม่ยอมปล่อยฉันหล่อเกินไปก็ผิดไปเราไปดื่มให้เพื่อนเก่าชูหยวนสักแก้วคนหลายคนถือแก้วเหล้ายิ้มเจ้าเล่ห์เดินมาหาชูหยวนมาชูหยวนไม่เจอกันนานต้องดื่มด้วยกันให้ดีเธอหายไปหลายปีนี้ไปรวยที่ไหนมาถ้ารู้จักเศรษฐีนีคนไหนอย่าลืมแนะนำให้เรานะมีคนแซวฮ่าฮ่าการถูกเศรษฐีนีเลี้ยงดูถ้าพูดออกไปก็เสียหน้าหัวหน้าห้องหยางของเรานี่แหละสุดยอดอีกคนพูดตามตรงฟางแคปิตอลพวกเธอรู้จักใช่ไหมตอนนี้เป็นกลุ่มการเงินอันดับหนึ่งในเมืองเทียนไห่ตึกสำนักงานใหญ่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรยังรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ตอนนี้มีคนมากมายอยากเข้าไปทำงานเงินเดือนสูงกว่าอุตสาหกรรมเดียวกันสามเท่าสวัสดิการก็ระดับท็อปหัวหน้าห้องหยางพูดอย่างภูมิใจว้าวจริงเหรอเพื่อนสาวหลายคนได้ยินคำว่าตรงฟางแคปิตอลตาเป็นประกายได้ยินว่าตอนนี้ถ้าจะหาสามีแค่ไปรอที่หน้าประตูตรงฟางแคปิตอลก็พอใครที่ได้รับคัดเลือกคือสุดยอดของคนแต่งงานได้โดยไม่ต้องลืมตาดูมีคนพูดอย่างตื่นเต้นหัวหน้าห้องหยางคุณเข้าไปในตรงฟางแคปิตอลได้ยังไงสอนประสบการณ์ให้หน่อยสิเพื่อนสาวหลายคนเดินเข้าไปหาด้วยท่าทางประจบหัวหน้าห้องหยางยิ้มจนปากไม่หุบฮ่าฮ่าไม่ยากไม่ยากฉันมีคนรู้จักในตรงฟางแคปิตอลเมื่อเราเริ่มงานอย่างเป็นทางการยังสามารถเชิญดารามาร่วมงานได้ฉันเฟยเฟยเห็นดังนั้นอดไม่ได้ที่จะพูดฉันก็อยากเข้าตรงฟางแคปิตอลชูหยวนซูย่าพวกเธอคุยกันก่อนฉันจะไปประจบหัวหน้าห้องหยางหน่อยรอฉันนะชูหยวนขวางเขาไว้อยากเข้าตรงฟางแคปิตอลส่งใบสมัครตามขั้นตอนก็พอประจบเขาทำไมหรือเธอคิดว่าเขามีเส้นสายจริงๆเฉินเฟยเฟยพูดอย่างจนปัญญาชูหยวนเธอไม่เข้าใจฉันส่งใบสมัครไปแล้วแต่ฉันไม่ได้จบจากมหาวิทยาลัยชั้นนำวันเดียวก็ถูกคัดออกคนอย่างฉันที่ไม่มีวุฒิไม่มีประสบการณ์เข้าไปไม่ได้แน่นอนชูหยวนพยักหน้าคิดในใจว่าการคัดเลือกของตงฟางแคปิตอลเข้มงวดจริงไม่คิดว่าจะสร้างความตื่นเต้นได้ขนาดนี้เฉินเฟยเฟยแค่เพราะเธอเป็นเพื่อนร่วมชั้นของฉันการเข้าตงฟางแคปิตอลไม่ใช่ปัญหาฉันจะให้เบอร์โทรกับเธอแค่บอกชื่อฉันก็พอชูหยวนพูดอย่างเรียบเรียบจริงเหรอเฉินเฟยเฟยและซูย่ามองเขาด้วยความตกใจแค่บอกชื่อเธอก็สามารถเข้าตงฟางแคปิตอลได้ซูย่ารู้สึกว่าชูหยวนเปลี่ยนไปเขาคนเดิมคงไม่พูดคำใหญ่โตเพื่อเรียกร้องความสนใจแบบนี้ฮ่าฮ่าเพื่อนเพื่อนเดาสิว่าฉันได้ยินอะไรเมื่อกี้ชูหยวนบอกว่าถ้าอยากเข้าตรงฟางแคปิตอลแค่บอกชื่อเขาก็พอมีคนเยาะเย้ยเสียงดังฮ่าฮ่านี่คือการโอ้อวดขั้นสูงสุดคนอื่นๆก็ตามเยาะเย้ยชูหยวนคาดการไว้แล้วว่าจะเป็นแบบนี้แต่เขาไม่สนใจ ในตอนนั้นประตูห้องส่วนตัวถูกผลักเปิด อูซินเดินเข้ามาพร้อมลูกน้องหลายคน พี่ใหญ่ เราเสียงดังเกินไปหรือเปล่า ขอโทษ ขอโทษ เราไปเดี๋ยวนี้ หัวหน้าห้องหยางรีบวิ่งไปด้วยท่าทางประจบ เขาคืออูซิน เป็นคนของตระกูลอูแห่งเมืองเทียนไห่ ยังเป็นผู้ถือหุ้นของตงฟางแคปิตอล มีคนกระซิบเตือน ทุกคนตกใจจนลุกขึ้นยืน มองอูซินด้วยความเคารพ สงสัยในใจ คนใหญ่คนโตแบบนี้มาที่ห้องของเราได้ยังไง อูซินไหนมีเวลาสนใจพวกเขา เขาเพิ่งได้รับโทรศัพท์จากลูกน้อง บอกว่าท่านชูอาจอยู่ใน เค ที วี หยุนจงของเขา ถ้ามีคนทำให้ท่านชูขุ่นเคือง หน้าตาของเขาจะไปไว้ที่ไหน อูซินกวาดสายตาในห้อง สายตากวาดอย่างรวดเร็ว ในที่สุดที่มุมห้อง เขาเห็นใบหน้าที่ทำให้เขาจดจำไปชั่วชีวิต เขารู้สึกตัวสั่น แต่หยางหยงที่ขวางหน้าออกไป เดินไปหาชูหยวน เพิ่งจะคุกเข่าขอโทษ แต่ถูกพลังที่มองไม่เห็นดึงไว้ อูซินคุณมาทำอะไร ชูหยวนพูดอย่างเรียบเรียบส่งสายตาให้เขาทำตัวให้เงียบ อูซินรีบไอเล็กน้อย พูดอย่างนอบน้อมท่านชู ได้ยินว่าท่านมา ฉันมาดูโดยเฉพาะ หวังว่าจะไม่รบกวนท่าน มานำไวน์ชั้นดีที่ฉันเก็บไว้มา วันนี้ฉันต้องดื่มให้ท่านชูสักแก้ว ลูกน้องรีบไปเอาไวน์ อูซินยิ้มถามท่านชู นี่คืองานรวมตัวเพื่อนร่วมชั้นใช่ไหม ฉันจะรบกวนพวกท่านหรือเปล่า ไม่เป็นไรมาแล้วก็ดื่มด้วยกันสักแก้ว ชูหยวนพูดด้วยน้ำเสียงสงบ ทุกคนในห้องตกตะลึง คุณชายใหญ่ตระกูลอู ผู้ถือหุ้นตงฟางแคปิตอล แสดงความเคารพต่อชูหยวนขนาดนี้ แม้แต่ซูย่าที่เคยชินกับงานใหญ่ก็ยังตกใจ ตระกูลอูในเมืองเทียนไห่ เป็นตระกูลที่มีชื่อเสียง ตอนนี้ยังเป็นผู้ถือหุ้นตงฟางแคปิตอล สถานะสูงขึ้นเรื่อยๆ คนแบบนี้ยังเกรงกลัวชูหยวน ถึงขั้นหวาดกลัว ท่านชู ท่านมาที่ เค ที วี หยุนจงทำไมไม่แจ้งฉัน จะได้จัดเตรียมทุกอย่างให้ท่าน ถ้ามีคนที่ไม่รู้จักดีมาทำให้ท่านขุ่นเคือง ฉันอูซินคงต้องตายเพื่อชดใช้ อูซินพูดจบ สายตาเย็นชากวาดมองทุกคนในห้อง คนที่เยาะเย้ยชูหยวนก่อนหน้านี้ ตกใจจนคุกเข่าลง ตบหน้าตัวเอง ท่านซิน ขอโทษ เราไม่รู้จริงๆว่าชูหยวนเป็นเพื่อนของท่าน ท่านซินไว้ชีวิตด้วย อูซินขมวดคิ้ว พวกแกกล้าทำให้ท่านชูขุ่นเคืองจริงๆ มาลากพวกมันไปโยนลงทะเลให้ปลากิน อย่าท่านซินไว้ชีวิตด้วย หยางหยงและคนอื่นร้องขออย่างสิ้นหวัง หยางหยงคลานไปหาอูซิน ท่านซินเราเป็นพวกเดียวกัน ฉันได้รับจดหมายตอบรับจากตงฟางแคปิตอลแล้ว อีกไม่นานจะเป็นคนของท่าน ขอร้องไว้ชีวิตฉันด้วย อูซินตบหน้าหนึ่งฉาดกล้าทำให้ท่านชูขุ่นเคือง ยังอยากเข้าตงฟางแคปิตอล แกคงฝัน แกรู้ไหมว่าท่านชูคือใคร ตงฟางแคปิตอลคือ ชูหยวนไอหนึ่งครั้ง อูซินรีบเงียบ รู้สึกกลัวในใจ เกือบพูดหลุดปาก มา ลากพวกมันไปโยนลงทะเลให้ปลากิน ทำสะอาดสะอาด อูซินสั่งลูกน้องอย่างเย็นชาให้จับตัว หยางหยงหลุดจากการควบคุมคุกเข่าต่อหน้าชูหยวน ชูหยวนขอร้องไว้ชีวิตฉันด้วย ฉันมีลูกสามคนต้องเลี้ยงที่บ้าน ถ้าฉันตายพวกเขาจะทำยังไง คนอื่นๆก็ร้องขออย่างน่าสงสาร เพื่อนสาวในห้องเริ่มรู้สึกสงสาร ซูย่าและเฉินเฟยเฟยเป็นคนพูดก่อน ชูหยวนนึกถึงเพื่อนร่วมชั้นไว้ชีวิตพวกเขาด้วย พวกเขาไม่สมควรถึงตาย ห้องเงียบลง ทุกคนรอให้ชูหยวนพูด แต่ชูหยวนเงียบ อูซินลำบากใจ คิดในใจว่าความคิดของท่านชูเดายากจริงๆ แต่ชูหยวนไม่แสดงท่าที เขาก็ไม่กล้าตัดสินใจเอง ในตอนนั้นลูกน้องนำไวน์เข้ามา อูซินรีบเปิดและรินให้ชูหยวน ชูหยวนดื่มไปหนึ่งอึก พูดอย่างเรียบเรียบไวน์ไม่เลว อูซินโล่งใจ ดูเหมือนชูหยวนไม่ได้โกรธมาก ชูหยวนวางแก้วถามอูซิน ฉันจำได้ว่า เค ที วี หยุนจง เดิมเป็นทรัพย์สินของตระกูลฟู่ทำไมถึงมาอยู่กับตระกูลอู อูซินยิ้มท่านชู หลังจากตระกูลฟู่ล่ม ในเมืองเทียนไหตระกูลอื่นซื้อทรัพย์สินของตระกูลฟู่ในราคาต่ำ เค ที วี หยุนจงก็ถูกฉันซื้อมาช่วงนั้น ถ้าจะพูด ตอนนี้ทั้งหมดเป็นทรัพย์สินของตงฟางแคปิตอลทำไมถึงพูดแบบนั้น ชูหยวนเลิกคิ้ว อูซินยิ้มท่านชู ของของตระกูลอู ไม่ใช่ของตงฟางแคปิตอลหรือ ชูหยวนหน้าเย็นพูดกับอูซินสามเรื่อง อูซินพยักหน้าทันที ได้ ท่านชูท่านสั่งมา ชูหยวนพูดด้วยน้ำเสียงเย็นตงฟางแคปิตอลต้องไม่มีหนอน สองสืบให้ชัดว่าใครอยู่เบื้องหลังเขา ทุกคนที่เข้ามาโดยใช้เส้นสายไล่ออกทั้งหมด สามไว้ชีวิตก็พอ พูดจบ เขาหันไปหาซูย่าเราไปกันเถอะ ทั้งสองเดินออกจากห้องท่ามกลางสายตาทุกคน อูซินตะลึงไปสองสามวินาที รีบหยิบโทรศัพท์ ถ่ายทอดคำพูดของชูหยวน ให้พ่อของเขาอูหยางเจียงอย่างครบถ้วน อูหยางเจียงฟังจบ บอกว่าจะแจ้งไปยังไปเวยทันที เพื่อตรวจสอบตงฟางแคปิตอลอย่างละเอียด ส่วนเรื่องไว้ชีวิต อูซินเข้าใจทันทีแค่ไม่ฆ่าก็พอ เขาเรียกลูกน้อง ปิดประตูห้อง ทันใดนั้นมีเสียงร้องโหยหวน และเสียงกระดูกหักดังขึ้น เฉินเฟยเฟยและเพื่อนสาวคนอื่นฟังแล้วขนลุก ต่างคาดเดาว่าชูหยวนเป็นใคร เฉินเฟยเฟยมองเบอร์โทรที่ชูหยวนส่งมา ดีใจจนตัวลอยบางทีถ้าบอกชื่อเขา ฉันอาจเข้าตงฟางแคปิตอลได้จริงๆ มองไปที่หยางหยงและคนอื่นที่ร้องครวญครางอยู่บนพื้น เขายิ้มเยาะปล่อยให้พวกแกได้ใจ คราวนี้เจอของแข็งแล้วใช่ไหม หลังจากอูซินและคนของเขาจากไป เพื่อนร่วมชั้นคนอื่นรีบล้อมเฉินเฟยเฟย ร้องขอช่องทางการติดต่อของชูหยวน อีกด้าน ชูหยวนขับรถพาซูย่าไปนั่งที่ร้านกาแฟ เขาทำลายความเงียบ ซูย่า ได้ยินว่าเธอแต่งงานแล้ว ยินดีด้วยซูย่าพยักหน้า อืม แล้วเธอล่ะยังโสดอยู่หรือ ทำไมถึงหายไปกระทันหันเมื่อตอนนั้น ฉันตามหาเธอนานมาก ชูหยวนยิ้มขมขื่นตอนนั้นมีบางเรื่องที่ต้องจากไป แต่เห็นเธอมีความสุขตอนนี้ การจากไปของฉันมันถูกต้อง ซูย่าพูดไม่ออก แค่ยิ้มแล้วบอกสามีของฉันดีกับฉันมาก ฐานะครอบครัวก็ไม่เลว เธอเผยรอยยิ้มแห่งความสุข เห็นได้ชัดว่าเธอปล่อยวางจากชูหยวนแล้ว ชูหยวนถามอีกเธอมาทำอะไรที่เมืองเทียนไห่ ซูย่าตอบอย่างเรียบเรียบ ฉันมาคุยเรื่องความร่วมมือกับตงฟางแคปิตอล พวกเขาควบคุมทรัสเซอร์สวัตถุดิบยา ในเมืองเทียนไห่และเมืองใหญ่รอบๆ ตระกูลซวนหยวนของเราวิจัยยา สิ่งที่ขาดคือวัตถุดิบยา ชูหยวนขมวดคิ้วตระกูลซวนหยวน เธอรู้จักตงฟางแคปิตอลดีแค่ไหน พวกเขามีความสามารถพัฒนายาเองได้ ไม่จำเป็นต้องร่วมมือ ทริปนี้ของเธอคงเสียเปล่า ซูย่าสงสัย ก่อนหน้านี้เราร่วมมือกับลีเจียได้ดีลีเจียก็จัดหาวัตถุดิบยาให้เป็นประจำ ตงฟางแคปิตอลจะจัดการวัตถุดิบยามากขนาดนั้นได้จริงหรือ ชูหยวนยิ้มเธอประเมินตงฟางแคปิตอลต่ำเกินไป แนะนำให้เธอกลับไป ในอนาคตตงฟางแคปิตอลกับตระกูลซวนหยวนต้องเป็นคู่แข่งกัน ซูย่าถอนหายใจอย่างผิดหวัง ฉันนัดเจอกับประธานไปของตงฟางแคปิตอลแล้ว พรุ่งนี้เจอกันยังอยากลองดู ชูหยวนไม่พูดอะไรต่อ หลังส่งซูย่ากลับโรงแรม เขาโทรหาไปเวย พรุ่งนี้เธอนัดเจอกับคนจากตระกูลซวนหยวน ไปเวยตกใจท่านชูท่านรู้เร็วขนาดนี้ พวกเขาติดต่อฉันหลายครั้ง ฉันเลยตกลงเจอ ท่านมีคำสั่งอะไรหรือ ชูหยวนพูดอย่างเรียบๆไม่มีอะไร จัดการตามที่เธอเห็นสมควร ไปเวยโล่งใจ ฉันจะปฏิเสธความร่วมมือโดยตรง แต่ท่านชูเรื่องของตระกูลอูฉันกำลังตรวจสอบอยู่ จะต้องจับตัวหนอนพวกนั้นให้ได้ ชูหยวนพยักหน้าขอบคุณที่เหนื่อย หลังวางสาย ไปเวยรู้สึกอบอุ่นในใจ รู้สึกว่าความเหนื่อยมันคุ้มค่า เธอเรียกมู่ตัวทันที คืนนี้เธอต้องพาคนไปหาคนนั้นให้เจอ ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเขาตรวจสอบให้หมด มู่ตัวได้ยินไปเวยพูดถึงท่านชู รู้สึกดีใจ ตั้งแต่กลับจากหมู่บ้านชู เขาถูกไปเวยแต่งตั้ง เป็นผู้อำนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัย มีอำนาจมาก คำพูดเดียว สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการไปหรืออยู่ของพนักงานในตงฟางแคปิตอล ไปเวยพูดอย่างจริงจังมู่ตัว ตอนนี้ไม่ใช่เวลาดีใจ เรื่องนี้ร้ายแรงมาก ถ้าไม่จัดการ ในอนาคตตงฟางแคปิตอลจะเต็มไปด้วยคนที่เข้ามาโดยใช้เส้นสาย หนอนพวกนี้จะทำให้บริษัทล่ม หรือแม้แต่ อาจทำให้บางคนจัดงานรวมญาติในบริษัทมู่ตัวพยักหน้าทันทีพี่ไปมั่นใจได้ มอบให้ฉันวันนี้ฉันจะจับพวกมันให้ได้ กล้าทำให้ท่านชูผิดหวัง ฉันไม่ปล่อยแน่ เขาโกรธจัดเรียกทีมรักษาความปลอดภัย เตรียมพร้อมจัดการเรื่องนี้ เพื่อปกป้องชื่อเสียงของตงฟางแคปิตอลและท่านชู เตรียมเริ่มตรวจสอบจากฝ่ายบุคคลก่อน รปภเหล่านี้ไม่ธรรมดา ล้วนผ่านการรับรองจากสมาคมนักรบแห่งชาติจีนในระดับหนึ่ง ยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ สวัสดิการก็ยิ่งดี พวกเขาผ่านการคัดเลือกอย่างเข้มงวดของมู่ตัว ทั้งคุณสมบัติและความสามารถผ่านเกณฑ์ บริหารจัดการโดยมู่ตัวโดยตรง ในตอนแรกรปภเหล่านี้ไม่ยอมรับมู่ตัวหัวหน้าผู้หญิงคนนี้ แต่เพราะมู่ตัวมาจากตระกูลมู่ เธอเองเป็นนักรบระดับสี่และมีนักรบระดับสูงคอยปกป้องข้างกาย จัดการพวกเขาได้อย่างง่ายดาย อีกด้านหนึ่งไปเวยอยู่ในห้องประชุมชั้นบนสุด เรียกหัวหน้าแผนกต่างๆมาร่วมประชุม อูหยางเจียงได้แต่นั่งข้างๆฟังคำสั่ง ไปเวยพูดอย่างเย็นชาเชื่อว่าทุกคนคงรู้แล้ว วัตถุประสงค์ของการประชุมวันนี้คืออะไร ตงฟางแคปิตอลเพิ่งก่อตั้งได้ไม่นาน แต่กลับมีคนใช้เส้นสายเข้ามาทำงาน เรื่องนี้ถึงหูบอสใหญ่แล้ว ถ้าจัดการไม่ดี ทุกคนที่นั่งอยู่ที่นี่จะได้รับผลกระทบ ผู้บริหารระดับสูงเหงื่อแตก ต่างยืนยันว่าจะให้ความร่วมมือในการสืบสวนอย่างเต็มที่ หูหยางเจียงคิดสักพักแล้วพูดคุณไป ผมคิดว่าเราควรเริ่มตรวจสอบจากฝ่ายบุคคล พร้อมทั้งสืบสวนเครือข่ายความสัมพันธ์ ภายในบริษัทอย่างละเอียด โดยเฉพาะญาติหรือคนรู้จัก ที่ทำงานในบริษัทเดียวกันน่าสงสัย ผู้จัดการฝ่ายบุคคลเซี่ยหุยเหงื่อตกด้วยความตื่นตระหนก รีบแสดงท่าทีคุณไป เรื่องนี้ผมยากจะหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบ กลับไปผมจะตรวจสอบผู้บริหารทั้งหมดใหม่ จะไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก ไปเวยมองเขาแวบหนึ่ง น้ำเสียงผ่อนลงเซี่ยหุย คุณคือคนที่ผมเลื่อนตำแหน่งขึ้นมา ผมเชื่อคุณ กลับไปอย่าเพิ่งเอะอะ เราจะส่งคนไปสืบสวน หวังว่าคุณจะยึดเป็นบทเรียน คัดเลือกคนให้ดี หลังการประชุมสิ้นสุด หัวหน้าแผนกต่างๆต่างทยอยออกไป ในใจคิดว่าจะตรวจสอบภายในอย่างไร ในเวลาเดียวกัน มู่ตัวพบข้อมูลของหยางหยงในฝ่ายบุคคล มีบันทึกโดยละเอียดเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ และขั้นตอนการผ่าน รวมถึงมีวิดีโอบันทึกด้วย หลังดูจบมู่ตัวโกรธจนโยนเอกสารลงบนโต๊ะ คุณสมบัติและวุฒิการศึกษาแบบนี้ ยังผ่านการตรวจสอบได้ พวกคุณทำอะไรกัน คนในฝ่ายบุคคลกลัวจนตัวสั่น มีคนอธิบายเบาๆผู้อำนวยการมู่ คนนี้เดิมทีจะถูกคัดออกตั้งแต่รอบแรก แต่ไม่รู้ยังไง ประวัติของเขาผ่านไปถึงโต๊ะหัวหน้าอย่างรวดเร็ว และหัวหน้ายังอนุมัติให้ผ่าน มู่ตัวยิ้มหยอก หัวหน้า เขาชื่ออะไร พนักงานชี้ลายเซ็นบนเอกสารเป็นหยางผิง มู่ตัวตาเป็นประกายหยางผิง หยาง ถ้าหยางหยงกับหยางผิงไม่เกี่ยวข้องกันข้าผมก็ไม่เชื่อมาไปตามหยางหยงและหยางผิงมาให้ผมชายชุดดำหลายคนลงมือทันทีแยกย้ายไปตามหาคนในตอนนั้นหยางผิงกำลังโทรศัพท์ในสำนักงานหน้าตาได้ใจสวัสดีบอกพวกเขาตอนนี้เข้าร่วมตรงฟางแคปิตอลยากขึ้นเรื่อยๆราคาขึ้นไปถึงห้าล้านแล้วคนปลายสายตกใจพี่หยางก่อนหน้านี้ไม่ใช่แค่หนึ่งล้านเหรอทำไมขึ้นเยอะขนาดนี้หยางผิงยิ้มเยาะตลาดเปลี่ยนจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่หยางผิงวางสายเผยรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจเขาเปิดโทรศัพท์ดูยอดเงินยิ้มจนปากไม่หุบรอผมได้เงินสิบล้านผมจะหนีไปไกลพวกที่ไม่มีฝีมืออย่างพวกคุณจะอยู่รอดในตรงฟางแคปิตอลได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับความสามารถของตัวเองฮ่าฮ่าจู่ๆเสียงดังปังประตูสำนักงานถูกเตะเปิดรปภหลายคนบุกเข้ามาจับหยางผิงกดลงบนโต๊ะทันทีหยางผิงดิ้นรนตะโกนพวกคุณทำอะไรผมเป็นหัวหน้าเชื่อหรือไม่ว่าผมจะไล่พวกคุณออกปล่อยผมพวกโง่รปภยิ้มเยาะคุณดูแลตัวเองก่อนเถอะพวกเขาไม่เกรงใจลากหยางผิงออกจากสำนักงานคนข้างนอกมองตามนั่นไม่ใช่หัวหน้าหยางเหรอเขาเป็นอะไรได้ยินว่าผู้อำนวยการฝ่ายรักษาความปลอดภัยคนใหม่มีเส้นสายแข็งแม้แต่คุณอู๋ยังต้องให้หน้าเขาหยางผิงต้องทำผิดแน่ๆหยางผิงร้องโหยหวนตลอดทางแต่รปภนักรบกดเขาไว้แน่นเขาดิ้นไม่หลุดไม่นานหยางผิงถูกพาตัวไปที่สำนักงานของมู่ตัวเขายังตะโกนผู้อำนวยการมู่คุณหมายความว่ายังไงผมอยู่ฝ่ายบุคคลคุณไม่มีอำนาจสั่งผมคุณจับผมแบบนี้ผมจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนต่อหน้าเพื่อนร่วมงานมู่ตัวมองเขาด้วยสายตาเย็นชาหยิบเอกสารหลายฉบับตบหน้าหยางผิงอย่างแรงเธอออกแรงมากเกินไปฟันของหยางผิงหลุดไปหลายซี่หยางผิงร้องลั่นจับปากโกรธผู้อำนวยการมู่คุณต้องให้คำอธิบายผมหยางผิงในชาติจีนก็เป็นคนมีหน้ามีตาคุณจับผมและตีผมโดยไม่แยกแยะผมจะฟ้องคุณมู่ตัวยิ้มเยาะหุบปากหยางผิงดูเอกสารเหล่านี้คนเหล่านี้คุณเปิดประตูหลังให้ใช่ไหมหยางผิงใจสั่นเป็นไปไม่ได้พวกคุณเจอได้เร็วขนาดนี้ได้ยังไงทุกวันคัดเลือกคนมากมายเป็นไปไม่ได้ที่จะตรวจถึงผมเร็วขนาดนี้เขารีบแก้ตัวผู้อำนวยการมู่นี่เป็นความเข้าใจผิดทุกวันงานเยอะมากผมอาจพลาดไปบ้างมู่ตัวขัดคุณไม่ต้องอธิบายในตอนนั้นมีเสียงร้องโหยหวนจากนอกประตูรปภชุดดำสองคนลากหยางหยงที่พันผ้าพันแผลเต็มตัวเข้ามาหยางหยงเห็นหยางผิงตะโกนอย่างตื่นเต้นพี่ลูกพี่ลูกน้องช่วยผมด้วยพวกเขาตีผมและจับผมมาที่นี่หยางผิงตะลึงไปสองสามวินาทีหลังจำหยางหยงได้โกรธจัดหยางหยงเจ้าขยะที่แท้ปัญหามาจากเจ้าเจ้าขยะทำลายทุกอย่างของข้าเขาดิ้นรนจะเข้าไปต่อยหยางหยงแต่ถูกรปภขวางไว้หยางผิงทรุดลงกับพื้นตะโกนอย่างหมดแรงข้าจะฆ่าเจ้าเจ้าขยะมู่ตัวพูดอย่างเย็นชาพอแล้วตอนนี้หลักฐานแน่นหนาหยางผิงก็ยอมรับแล้วจัดการหยางผิงให้ดีแล้วโยนทั้งสองคนนี้ออกจากตึกตรงฟางแคปิตอลเรื่องของหยางผิงประกาศทั่วทั้งบริษัทจากนี้ไปเขาจะหางานในชาติจีนไม่ได้อีกหยางผิงและหยางหยงถูกรปภลากออกจากตึกโยนลงพื้นอย่างแรงไม่นานตรงฟางแคปิตอลออกประกาศระบุรายละเอียดการกระทำของหยางผิงคนในบริษัทต่างเสียดายแทนหยางผิงสามารถนั่งตำแหน่งหัวหน้าในตรงฟางแคปิตอลยังไม่รู้จักพอคราวนี้เสียงานและถูกประกาศออกมา ด้วยอิทธิพลของตงฟางแคปิตอลหยางผิงคงไม่มีโอกาสในวงการนี้อีกคืนนั้นทุกคนที่เข้ามาโดยใช้เส้นสายในตงฟางแคปิตอลถูกตรวจพบถูกไล่ออกจากบริษัทโดยไม่มีข้อยกเว้นเช้าวันรุ่งขึ้นซูย่าสวมชุดทำงานสีดำพาลูกน้องหลายคนมาที่ตงฟางแคปิตอลเพิ่งก้าวเข้าสู่ล็อบบี้เธอตื่นตะลึงกับความยิ่งใหญ่ว้าวคุณซูล็อบบี้ของตงฟางแคปิตอลยิ่งใหญ่เกินไปแล้วพื้นผนังตกแต่งด้วยวัสดุชั้นดีตงฟางแคปิตอลกล้าลงทุนจริงๆซูย่าผู้หญิงที่อยู่ด้านหลังตื่นเต้นจนปิดปากไม่ลงคุณซูถ้าสัญญาวันนี้สำเร็จเราจะไม่ต้องก้มหัวให้ตระกูลที่สองอีกซูย่ายิ้มเล็กน้อยเงียบหน่อยเราเป็นคนของตระกูลซวนหยวนอย่าให้คนอื่นหัวเราะเยาะเธอยกมือดูเวลานัดเจอกับไปเวยตอนแปดโมงเช้าตอนนี้ใกล้ถึงเวลาแล้วพนักงานต้อนรับสองคนเดินเข้ามาด้วยความสุภาพคุณต้องการพบใครซูย่ายิ้มสวัสดีเรานัดเจอกับคุณไปตอนแปดโมงพนักงานต้อนรับพยักหน้าได้ค่ะคุณไปยังมาไม่ถึงเชิญนั่งรอก่อนซูย่าและคนอื่นรอไปเวยด้วยความกระวนกระวายที่วิลล่าตระกูลถังเฟยเสวียกำลังรบเร้าชูหยวนชูหยวนเธอจะรักษาฉันเมื่อไหร่เธอสัญญาว่าจะช่วยฉันทะลวงไปถึงระดับเซียนเทียนเธอจะผิดคำพูดไม่ได้เฟยเสวียตามตื้อชูหยวนมาหลายวันเช้าวันนี้มาดักหน้าห้องน้ำอีกชูหยวนเปิดประตูอย่างจนปัญญาเฮรอฉันเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนได้ไหมหน้าโมเฟยเสวียคว้าเขาไว้ทันทีฮิฮิชูหยวนวันนี้ช่วยฉันรักษาได้หรือยังฉันพร้อมแล้วชูหยวนถอนหายใจเฟยเสวียเรื่องนี้อย่าเพิ่งรีบก่อนหน้านี้เธอบอกว่าจะหาเงินซื้ออะไรสักอย่างที่ช่วยให้ทะลวงไปถึงเซียนเทียนจำได้ไหมเฟยเสวียทำหน้าดูถูกแน่นอนว่าจำได้หลิงปิงเหลียนได้ยินว่ากินแล้วช่วยให้ทะลวงขั้นใหญ่ได้ถ้าไม่เชื่อเธอตอนนี้ฉันคงไปเยียนจริงประมูลของสิ่งนี้แล้วหลิงปิงเหลียนชูหยวนพึมพำจู่ๆก็นึกถึงสูตรปรุงยาที่อาจารย์เต๋าสอนยาเกรดเจ็ดโชคชะตาหลิงปิงเหลียนเป็นสมุนไพรชั้นยอดในสูตรใช้เวลาหลายร้อยปีถึงจะเติบโตได้หนึ่งดอกเฟยเสวียคิดจะกินมันดื้อๆนี่มันทำลายของดีชัดๆชูหยวนหัวเราะในใจถ้าได้หลิงปิงเหลียนมาปรุงเป็นยาเกรดเจ็ดโชคชะตาเขาจะก้าวสู่ระดับจินตั้นได้แน่นอนชูหยวนเธอยิ้มอะไรเฟยเสวียถามด้วยความสงสัยหรือเธอเคยได้ยินเรื่องหลิงปิงเหลียนชูหยวนรีบทำท่าทางไม่สนใจไม่มีอะไรฉันไม่รู้จักของสิ่งนี้แต่ถ้าตกไปอยู่ในมือคนที่ไม่รู้คุณค่ามันเสียของเปล่าๆอย่างนี้เฟยเสวียไปเยียนจริงกับฉันประมูลหลิงปิงเหลียนกลับมาถึงตอนนั้นฉันจะรักษาให้เธอรับรองว่าเธอจะทะลวงถึงระดับเซียนเทียนใหญ่ตกลงไหมเฟยเสวียตาเป็นประกายจริงเหรอเธอต้องสาบานว่าครั้งนี้ต้องทำตามสัญญามิฉะนั้นชูหยวนเธอจะโสดไปตลอดชีวิตชูหยวนจนปัญญาไม่จำเป็นต้องสาบานร้ายแรงขนาดนี้เธอไม่เชื่อฉันเลยอย่าลืมว่าชีวิตของเธอยังอยู่ในมือฉันเขาคิดในใจถ้าไม่ใช่เพราะเธอให้ข้อมูลสำคัญขนาดนี้วันนี้ฉันต้องสั่งสอนเธอแน่เอาล่ะรีบจองตั๋วเครื่องบินไปถึงเยียนจริงก่อนงานประมูลก็พอฉันสาบานว่าเมื่อกลับมาจะรักษาให้เธอตกลงไหมในเวลาเดียวกันที่ตึกสำนักงานใหญ่ตรงฟางแคปิตอลไปเวยมาถึงชั้นบนสุดของบริษัทตอนแปดโมงตรงในห้องทำงานไปเวยและซูย่านั่งเผชิญหน้ากันสองสาวต่างมีเล่ห์เหลี่ยมทดสอบกันไปเวยยิ้มคุณซูตระกูลซวนหยวนของท่านในเยียนจริงนับเป็นตระกูลใหญ่ทำไมถึงสนใจธุรกิจวัตถุดิบยาเล็กๆของเราได้ยินว่าตอนนี้ท่านเน้นอสังหาริมทรัพย์และท่องเที่ยวถ้าตรงฟางแคปิตอลของเราจะไปเยียนจริงยังต้องพึ่งพาท่านช่วยดูแล ซูย่ายิ้มอย่างสงบคุณไปเกรงใจเกินไปตงฟางแคปิตอลเพิ่งก่อตั้งรวบรวมคนเก่งระดับโลกไว้หมดท่านกำลังวางหมากใหญ่ถึงตอนนั้นเกรงว่าตระกูลซวนหยวนของเราจะต้องพึ่งท่านดูแลทั้งสองพูดทีละประโยคทดสอบกันแต่ไม่มีใครได้เปรียบไปเวยเปลี่ยนเรื่องเอาล่ะคุณซูมาคุยเรื่องสำคัญโครงการความร่วมมือที่ท่านขอหลังจากพิจารณาอย่างถี่ถ้วนเสียใจด้วยไม่ผ่านซูย่าพยักหน้าอย่างสงบอืมคาดไว้แล้วแต่ฉันอยากรู้ว่าเพราะอะไรไปเวยอธิบายบอสใหญ่ของเรากำชับไว้วัตถุดิบยาเราจะรับเท่าไหร่ก็ได้ตอนนี้บริษัทวิจัยของเรายังบอกว่าวัตถุดิบยาไม่พอโดยเฉพาะวัตถุดิบยาชั้นสูงถ้าคุณซูมีช่องทางได้วัตถุดิบยาชั้นสูงขายให้เราดีกว่าเราจะซื้อในราคาสูงสุดของตลาดซูย่าใจหนักไม่ให้วัตถุดิบยาแล้วยังจะมาตีสนิทตระกูลซวนหยวนของเราผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาบอสใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังตงฟางแคปิตอลคือใครเธอลุกขึ้นจับมือไปเวยอย่างสุภาพได้ฉันเข้าใจแล้วคุณไปหวังว่าจะมีโอกาสร่วมงานกันในอนาคตไปเวยพยักหน้าได้คุณซูฉันไม่ส่งนะหลังซูย่าจากไปไปเวยหยิบโทรศัพท์โทรออกหลายสายให้เร่งเรื่องการจัดซื้อวัตถุดิบยาผู้ค้าสายใหญ่ที่อยากร่วมงานกับตงฟางแคปิตอลต้องเซ็นสัญญาจัดหาแบบเอกสิทธิ์บอกพวกเขาว่าราคาเราจะให้สูงสุดแต่ถ้าผิดสัญญาตงฟางแคปิตอลจะฟ้องจนพวกเขาล้มละลายหลังวางสายไปเวยมองออกไปนอกหน้าต่างคิดในใจบริษัทเภสัชกรรมที่ตงฟางแคปิตอลลงทุนยาใหม่หลายตัวกำลังจะออกสู่ตลาดแค่ยาตัวเดียวปีหนึ่งก็ทำกำไรได้หลายแสนล้านฉันจะยอมให้วัตถุดิบยาออกไปได้ยังไงเธอเรียกผู้ช่วยชูเยวะจัดเอกสารในอีกไม่กี่วันข้อมูลทั้งหมดของการเปิดสำนักงานใหญ่ตงฟางแคปิตอลฉันจะตรวจสอบอย่างละเอียด